แม่จ๋าแม่จ๋านี่แม่จะพาซูซี่ไปไหนเหรอจ๊ะซูซี่แม่จะพาหนูไปอยู่บ้านทวดไงนี่หนูปิดเทอมแล้วนะลูกเนี่ยที่บ้านทวดเนี่ยมีทั้งทะเลแล้วก็เพื่อนๆเยอะแยะเลยมีอะไรเนี่ยก็รีบโทรหาแม่ได้เลยนะลูกนะได้เลยค่ะแม่จ๋าซูซี่รับรองได้เลยว่าหนูจะไม่ดื้อไม่ซนแล้วก็เป็นเด็กดีที่สุดเลยจ้ะแม่จ๋า
สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง N N B CLUB ค่ะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox อีกเช่นเคย
เอาละค่ะสำหรับวันนี้พี่นุ้ยจะพาน้องๆมาตามติดชีวิตหนูน้อยซูซี่ของเรานั่นเองนะคะมาดูกันซิว่าปิดเทอมทั้งทีเนี่ยหนูน้อยซูซี่ของเราเนี่ยเขาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนั่นเองนะคะไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะไปกันเลยแม่จ๋าแม่จ๋าตอนนี้ซูซี่ได้เพื่อนเล่นแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวตอนเย็นซูซี่จะโทรหาใหม่นะแม่ได้เลยซูซี่อย่าโทรมากวนแม่บ่อยก็แล้วกันนะเฮ้ยป๊อกเก้าเฮ้ยฉันได้แล้วได้แล้วเอามาเลยโกยมาโกยมาเฮ้ยฉันเสียแล้วเหรอเนี่ยน่าเบื่อจริงๆเลยอือหือฉันว่าฉันน่าเบื่อกว่านะเนี่ยโทรไปทีไรแม่ไม่เล่นหุ้นก็เล่นไพ่อือหือให้ตายสิน่าเบื่อจริงๆเลยพวกผู้ใหญ่นี่ซูซี่ขอฉันกินขนมด้วยหน่อยสิอืมไม่ได้หรอกแม่ให้ฉันมาห่อเดียวเองอ่ะฉันให้เธอกินฉันก็ไม่อิ่มนะสิอือเธอนี่ขี้เหนียวจริงๆเลยเหมียวเหมียวฉันหิวแล้วนะเนี่ยเอาไว้ก่อนก็แล้วกันซูซี่ซูซี่ไปหาที่เล่นก่อนดีกว่าเร็วๆเข้าเดี๋ยวสิฉันอยากไปเล่นน้ำจังเลยเพื่อนๆมาทางนี้เร็วๆเข้านี่นี่ซูซี่เธอจะเล่นน้ำจริงๆเหรอใช่แล้วอากาศร้อนมากๆเลยนะเนี่ยน้ำก็เย็นด้วยฉันชอบจังเลยบุ๋มบั๋มบุ๋มบั๋มนี่นี่เธอถามฉันสักคำไหมอ่ะฉันไม่อยากเล่นน้ำเลยนะเนี่ยเฮ้ยฉันถามเธอในใจไปแล้วนี่เธอบอกว่าเล่นเลยเล่นเลยฉันเบื่อพวกมนุษย์จริงๆเลยชอบคิดแทนแมวเฮ้ย <laughs> เออน่ะเล่นไปเหอะอากาศร้อนจะตายเนี่ยเฮ้ยนี่ซูซี่เธอไม่รู้เหรอว่าที่นี่มีทะเลด้วยนะแม่บอกฉันแล้วแต่ว่าฉันยังไม่เล่นนะขอเล่นสระน้ำก่อนก็แล้วกันเอาละเอ้ยขึ้นนี่ได้ไหมอ่ะอยากกระโดดจังเลยเฮ้ยทำไมบันไดนี่มันขึ้นไม่ได้ละเนี่ยอืมแล้วฉันจะไปไหนดีอ่ะเฮ้นั่นมันมีร้านอะไรด้วยเหรอเอ๊ไปดูก่อนดีกว่าอืมนี่มันโรงพยาบาลนี่นาขอเข้าไปดูหน่อยซิว่ามีอะไรบ้างนี่เธอไม่เหม็นกลิ่นยาเหรอกลิ่นยาที่นี่น่ะแรงมากๆเลยนะเฮ้นั่นมันห้องเด็กนี่นะว้าวแจ่มมากๆเลยนี่นี่อย่าบอกนะว่าเธอจะเข้ามาดูเด็กนะเหมียวเหมียวใช่แล้วฉันจะเข้ามาดูเด็กน้อยนะสิโอ้โหน่ารักชะมัดยากเลยนี่ทำไมพ่อกับแม่ไม่เอาน้องให้ฉันบ้างอ่ะอือหืออย่ามีน้องเลยนะซูซี่แค่เธอคนเดียวเนี่ยฉันก็ปวดหัวแล้วถ้าเธอมีน้องเนี่ยรับรองแต่ละวันเนี่ยได้บีบคอฉันตายแน่ๆนอนเลยนี่นี่เคโกะเธอเนี่ยก็คิดมากไปนะเนี่ยเฮ้ยน่ารักจังเลยดูสิเฮ้ยเด็กที่นี่น่ารักมากๆเลยนะซูซี่ใช่แล้วมีสองคนสามคนน่ะนี่เด็กๆห้ามเสียงดังกันนะเดี๋ยวน้องๆเขาตื่นได้ยินไหมว้าวคุณหมอที่นี่ทำไมสวยจังเลยอ่ะ ดูสิ เฮ้ย ประกายดาวฟรุ้งฟริ้งเลยนะเนี่ยหืมตาแป๋วเชียว สวยมากๆ อย่างกับนางฟ้านางสวรรค์เลย เฮ้ย ฉันชอบพี่เขาจังเลย นี่นี่ มีคนไข้มาเพิ่มเหรอเนี่ย เอาล่ะเด็กๆทุกคนห้ามเสียงดังนะ ฉันออกไปด้านนอกก่อนไปดูคนไข้ก่อน อื้อหือคุณหมอไปไหนแล้ว คุณหมอไปไหนแล้ว ว้าว นี่คุณหมออยู่ข้างในนี่เหรอเนี่ย เอ๊ะ นี่มันห้องอะไรแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่มันห้องผ่าตัดนี่เคโกะเฮ้ยซูซี่ ฉันว่าเราออกไปกันดีกว่านะ ขืนอยู่นะได้โดนจับผ่าตัดแน่นอนเลย เฮ้ยจับผ่าตัดบ้าเหรอ เราไม่ได้ป่วยซะหน่อย นี่มันห้องอะไรอีกแล้วเนี่ย อือหือ ทำไมที่นี่ฉุนกลิ่นยาชะมัดยากเลย ฉันบอกเธอแล้วอย่าเข้ามาเฮ้ย เอาล่ะออกไปด้านนอกก่อนดีกว่าถ้างั้นน่ะ เฮ้ นี่มันรถพยาบาลนี่นะ <laughs> ขอนั่งหน่อยสิ นี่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 มันขับด้านไหนเนี่ยอุ้ยลืมไปเขาขับด้านนี้กัน โอเค ฉันได้รถพยาบาลมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ซูซี่ อย่าบอกนะว่าเธอจะขับออกไปอ่ะ เดี๋ยวก็โดนจับเขาให้เลยเฮ้ยไม่ต้องห่วงหรอกนะ ไม่มีใครเห็นสักคนเลยนะเนี่ย เอาล่ะไปขับรถเล่นกันดีกว่า บึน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 เออเฮ้อเฮือกเฮือก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ซูซี่ เธอทำรถพยาบาลพังแล้ว แย่แย่แล้ว รถพยาบาลพังเหรอเนี่ยเอ้ยฉันหนีก่อนละถ้างั้นน่ะ รับรองว่าโดนจับแน่นอนเลยจับเข้าคุกใช่ไหม ไม่อะฉันว่าโดนจับตีตูดแง่ๆเลยเอ้ยฮะ นี่สวัสดีทุกคน นี่ดูสิ ฉันได้หมีตัวเบ้อเริ่มเทิ่มด้วยนะ คุณแม่เพิ่งซื้อให้อ่ะโอ้โหอิจฉาจังเลยอ่ะฮัลโหลฮัลโหลแม่ครับ แม่ซื้อหมีให้ผมหน่อยสิครับ เพื่อนอ่ะเอาหมีตัวเบ้อเริ่มเทิ่มมาอวดเนี่ย ผมอยากได้จังเลย ได้เลยจ้าลูกรัก เดี๋ยวแม่ซื้อให้นะโอ้โหเพื่อนของเราโทรหาแม่เหรอเนี่ย ขอฉันโทรบ้างสิถ้างั้นน่ะฮัลโหลฮัลโหลแม่แม่ซูซี่อยากได้หมีจังเลยอ่ะ เพื่อนเขาเอาหมีตัวเบ้อเริ่มเทิ่มมาอวดเลยนะเนี่ย ซูซี่อยากได้อยากได้แม่ซื้อให้หน่อยสิ อย่าเพิ่งกวนแม่ตอนนี้สิซูซี่ นี่สรุปหวยออกตัวไหนเนี่ยสองแปดสองแปดเนี่ยปิดตลาดเย็นแล้วนะเนี่ยถูกไหมอือหือฉันโดนกินอีกแล้วเหรอเนี่ย เฮ้ย ฉันเบื่อแม่ฉันจริงๆเลยทุกคน อือหือโทรไปทีไรไม่เล่นไพ่ก็เล่นหุ้นน่าเบื่อจริงๆเลย นี่สรุปเธอไม่ได้ตังกับแม่เธอเลยใช่ไหมอ่ะ ใช่แล้ว ฉันอิจฉาพวกเธอจังเลยอ่ะได้ตุ๊กตาหมีด้วย ทำไมฉันไม่ได้แล้วเนี่ย ฉันจะร้องไห้ ให้น้ำตาท่วมพื้นไปเลยนี่ซูซี่ เธอจะร้องไห้ให้น้ำตาเป็นสายเลือด แม่เธอก็ไม่สนใจเธอหรอกนะ เนี่ยเขากำลังลุ้นหวยอยู่เลย แถมไม่ถูกหวยซะด้วยเฮ้ยฉันว่าเธอไม่ได้แน่นอนเลย ฉันว่าอย่างนั้นละเคโกะเฮ้นี่มันร้านอะไรเหรอเนี่ยขอเข้าไปดูด้านในหน่อยสิมีตังติดตัวยี่สิบเก้าบาทเออฉันอยากจะบ้าตายจริงๆเลยเข้ามาด้านในดีกว่าเอ๊ะนี่ไงมีอะไรขายบ้างเนี่ยพิซซ่าน้ำโค้กแล้วก็เบอร์เกอร์อือหือฉันจะกินอะไรก่อนดีอ่ะเธออย่าเพิ่งคิดสิว่าจะกินอะไรอ่ะคิดแค่ว่าตังค์มันจะพอซื้อกินไหมแค่นั้นแหละอือหือฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละตังค์มันน้อยนิดมากเลยแล้วเนี่ยเอาละถ้างั้นก็ทำการซื้อพิซซ่าดีกว่าว้าวฉันได้พิซซ่ามาแล้วเหรอเนี่ยทุกคนหือหักไปตั้งสิบห้าบาทเนี่ยนี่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 มันอร่อยคุ้มเงินไหมเนี่ยหืออ๋อมันก็ได้อยู่นะได้อยู่นะอร่อยมากเลยอ่ะเธอแน่ใจนะว่ามันอร่อยอ่ะฉันเห็นเธอเอาพิซซ่าจิ้มหน้าผากเธออยู่นะซูซี่เออก็นั่นแหละฉันให้หน้าผากฉันกินแทน <laughs> มันจะซึมเข้ารูขุมขนของฉันแล้วก็ไหลลงไปสู่ทุ่งข้าวสาลีมันใช่ไหมเนี่ย <laughs> เอาละเฮ้ยไม่มีอะไรกินอีกแล้วเหรอเนี่ยติดคอชะมัดเลยพิซซ่าเนี่ยฉันอยากกินน้ำแล้วทุกคนนี่นี่นี่หมีน่ะสวยมากเลยนะเฮ้ยอยากได้หมีจังเลยนี่เอามาล้อกันสินี่นี่ขนมฉันก็มีนะซูซี่ฉันแบ่งให้เธอกินก็ได้นะไม่เป็นไรอ่ะฉันอยากได้หมีมากกว่านะทุกคนแต่ตอนนี้ติดคอมากเลยอ่ะขอกินน้ำก่อนก็แล้วกันอ่ะนี่เอาน้ำโค้กดีกว่าซื้อเลยซื้อเลยกี่บาทแล้วเนี่ยเอาล่ะขอกินน้ำโค้กหน่อยก็แล้วกันนะอือหือนี่ไงได้มาแล้วอึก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 อร่อยมากเลยทุกคนซูซี่ขอฉันกินได้หน่อยสิหุยไม่ได้ไม่ได้ถ้าพวกเธอกินกับฉันนะเดี๋ยวก็ได้ติดโรคกันพอดีเธอจะบอกว่าโรคขี้เหนียวใช่ไหมซูซี่อือหือเคโกะเธอเนี่ยรู้ดีจริงๆเลยใช่แล้วโรคเนี้ยมันเป็นกรรมพันธุ์จะไปแจกจ่ายเพื่อนๆได้ยังไงมันไม่ดีหรอกเธอจะบอกว่าเธอขี้เหนียวก็พูดมาเหอะยังจะพูดอ้อมไปอ้อมมาอยู่ได้โอ้โหยังรำคาญพวกมนุษย์จริงๆเลย <laughs> เอ๊ะนี่ลูกบอลเหรอเนี่ยแพงชะมัดยากเลยฉันเหลือตังค์แค่สิบเอ็ดบาทซื้อไม่ได้หรอกอือหือเคโกะมานี่มานี่ดีกว่าเดี๋ยวฉันจะพาเธอขึ้นไปเล่นสไลเดอร์เฮ้ยสูงมากๆเลยนะเนี่ยฉันอยากเล่นจังเลยขึ้นมาด้านบนกันดีกว่าเร็วๆเข้านี่ซูซี่ฉันไม่ได้อยากจะเล่นกับเธอเลยนะเนี่ยนี่เธอตื่นเต้นไปคนเดียวทั้งนั้นเลยเฮ้ยเอาเถอะนะนานๆฉันปิดเทอมมาที่นี่ทีอ่ะเดี๋ยวตอนเย็นน่ะแม่ก็จะมารับกลับบ้านแล้วขอฉันเล่นหน่อยสิอืมฉันยังเล่นไม่ทั่วเลยนะเนี่ยเอ๊ะนี่ไงเราขึ้นมาถึงด้านบนแล้วดูสิว้าวว้าวมันสูงมากๆเลยนะเนี่ยเอาละไปกันดีกว่าเคโกะเร็วๆเข้าวู้ฮู้ดึบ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 ตุ่มมันสุดยอดไปเลยว้าวว้าวน้ำเย็นชะมัดยากเลยนะเนี่ยเฮ้ยเอาละเดี๋ยวรอเพื่อนๆเรากันดีกว่านี่นี่ซูซี่รอฉันด้วยสิเฮ้ยรอฉันด้วยนะทุกคนนี่เธอมาตรงนี้ได้ยังไงอ่ะเอาก็ฉันปีนขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ไงทุกคนเอาละออกมาเล่นด้านนอกกันดีกว่าเร็วๆเข้าเพื่อนๆเอ๊ะฉันจะไปที่ไหนดีล่ะเนี่ย นี่นี่ที่ไหนเหรอ เฮ้ย ขอเข้าไปดูหน่อยสิ ทำไมมีเพื่อนๆเยอะแยะเลย สวัสดีสวัสดีทุกคน สวัสดีจ้า นี่พวกเรากำลังนั่งเล่นของเล่นกันอยู่เลย ใช่แล้วครับ นี่นี่ดูสิ ฉันมีหมีด้วยนะทุกคน เอ๊ะ เธอเอาหมีมาจากไหนเหรอ ฉันอยากได้จังเลย ผมก็อยากได้นะครับเนี่ย ขอดูหน่อยสิ นี่นี่ที่นี่มีหมีขายด้วยนี่ โอ้ยทำไมมันแพงแบบนี้ล่ะเนี่ยเฮ้ยฉันไม่มีตังค์เลยทุกคน นี่ฉันได้หมีมาเรียบร้อยแล้ว แม่ฉันน่ะเขามาซื้อให้แล้วนะ ดูสิ น่ารักไหมเนี่ยซูซี่เฮ้ยฉันอยากได้จังเลย เออเพื่อนมีกันหมดแล้วเหรอเนี่ย อยากจะร้องไห้ อยากจะร้องไห้แรงๆเลย ฉันมีทางออกให้เธอนะซูซี่ มีทางออกอะไรเหรอเคโกะ ก็นี่ไง เวลาที่แม่เธอเล่นไพ่นะ เธอก็โทรไปบอกตำรวจจับแม่เธอเลย รับรองว่าคราวเนี้ยเข็ดไปอีกนานแน่นอน แล้วเธอก็จะมีตังค์ซื้อของเล่นเยอะๆไง ไม่เอาละ ความคิดของเธอเนี่ยทำให้ฉันเป็นลูกที่ไม่ดีนะเนี่ย เอ๊ะ ที่นี่มีของเล่นด้วยเหรอ นี่ฟรีซะด้วย ว้าว ดูสิ นี่ฉันได้ไดโนเสาร์ฟรีมาแล้วทุกคนโอ้ยน่ารักชะมัดยากเลยนะเนี่ย สวัสดีครับ ผมเป็นของเล่นที่น่ารักมากๆเลยนะครับเนี่ย ผมเป็นไดโนเสาร์เอง ดูสิ นี่นี่นี่ผมจะตามติดชีวิตพวกคุณไปทุกที่เลยนะครับ อือหือ ตามไปทุกที่จริงๆด้วยนะเนี่ย <laughs> ดูสิ ดึบๆตามเราอยู่เลย ว้าว พี่น้ำชาได้อะไรมาเนี่ย ม้าเหรอ สวยจังเลย เฮ้ ที่นี่มีชั้นสองด้วยนะทุกคน ขึ้นไปดูด้านบนหน่อยสิ เอาล่ะ ขึ้นมาดูด้านบนก่อนดีกว่านะคะ ดูดิ มีนี่ด้วย ไข่แพนด้าเหรอ แล้วก็เฟรดดี้เหรอ อือหือ น่ารักมากเลยนะเนี่ย แล้วทางนี้อะไรเนี่ย รถบังคับ แล้วก็มีนางฟ้าน้อย โอ้โห อยากได้จังเลยอ่ะ นี่ฉันเอาไม่ได้เหรอเนี่ย ฉันได้ไดโนเสาร์ไปแล้ว เขาก็เลยไม่ให้อย่างอื่นนะสินะ เอาล่ะ เข้าใจแล้ว คราวนี้ไปหาเล่นอย่างอื่นกันดีกว่าทุกคนเร็วๆเข้า นี่นี่ซูซี่ ไปเล่นทะเลกันดีกว่าเร็วๆ โอเคเลย เดี๋ยวนะ ฉันหาทะเลก่อน อือหือ อยู่ไหน เอานี่ไง ปลายทะเลอยู่ตรงนี้ เอาล่ะ มาเล่นทะเลกันดีกว่าเร็วๆเพื่อนๆ ก่อนที่แม่จะโทรมาตามฉันกลับบ้าน แม่จะรู้ไหมเนี่ยว่ายังมีลูกอีกคนนึงเนี่ย เฮ้ย หรือว่าติดหวยกันอยู่ เอาล่ะ เอ๊ะ นี่มีที่ให้นั่งเล่นด้วยเหรอเนี่ย ว้าว ขอนอนเล่นหน่อยก็แล้วกันนะ ซูซี่ขอฉันนอนด้วยหน่อยสิ เอาล่ะเพื่อนๆนอนเลยเร็วๆเข้า เนี่ยบรรยากาศสุดยอดมากเลย หืม ลมเย็นมากๆเลยนะเนี่ย น่านอนชะมัดยากเลย แล้วก็มีไดโนเสาร์กวนไปหมดเลย เฮ้า นั่นเพื่อนๆของเราได้นางฟ้ามาเหรอ สวยชะมัดเลยนะเนี่ย ขอผมเล่นด้วยหน่อยนะครับ ผมเป็นไดโนเสาร์ที่ไม่ดื้อไม่ซนมากๆเลย โอเคเลย พวกเธอเป็นไดโนเสาร์ที่ดีมากๆเลยนะเนี่ย เอาล่ะถ้างั้นก็เล่นกันเลยนะ ขอฉันกินน้ำก่อนก็แล้วกัน อือหือ อืออืออือเฮ้ยหิวขนมชะมัดยากเลยนะเนี่ย เอาละ มขนมอร่อยมากๆเลย นี่ซูซี่ เธอบอกว่าเธอจะซื้อขนมให้ฉันนี่ ตั้งแต่เช้าแล้วเออเอาไว้ก่อนก็แล้วกันนะเคโกะ เนี่ยฉันโทรหาแม่ฉันก่อน ฮัลโหลฮัลโหลแม่แม่ วันนี้แม่ไม่ต้องมารับซูซี่นะ ทวดบอกว่าปวดแขนแล้วก็ปวดขามากๆเลย เนี่ยซูซี่น่ะจะนวดให้ทวดจนถึงเช้าเลยนะแม่ และแม่ก็ไม่ต้องมารับนะ ซูซี่เป็นเด็กดีอยู่แล้วค่ะโอ้ยซูซี่ หนูเป็นลูกที่ดีมากๆเลยนะ นวดให้ทวดจนถึงเช้าเลยนะลูก เผื่อได้ค่าขนมกลับบ้านมา เนี่ยแม่ไม่มีตังค์จ่ายค่าน้ำเลยนะเนี่ย เอาตังค์ไปซื้อหวยหมดเลยเฮ้ยแม่ฉันนี่น่าเบื่อจริงๆเลย เฮ้ย นี่ซูซี่ เธอโกหกแม่ไปแบบนั้นน่ะมันจะดีเหรอโอ้ยฉันยังไม่อยากกลับบ้านนะสิทุกคน เนี่ยฉันยังสนุกอยู่เลยนะเนี่ย หมูสาววันเดียวคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง ไปไปเร็วๆเล่นกันต่อดีกว่ายูฮู นี่ฉันก็อยากให้เธออยู่ที่นี่นะเนี่ย มีความสุขชะมัดยากเลย ว้าวว้าว
เอาละค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ชอบกับคลิปนี้กันหรือเปล่าคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่นุ้ยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้พี่นุ้ยแล้วก็น้องพิงกี้ แล้วก็น้องๆทุกๆคน ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วจ้า